สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ หลังจากที่น้ำลดลงหมดแล้วนะคะ ดอกกระดังงาที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เริ่มจะผลิดอกออกบานสะพรั่งเลยค่ะ แล้วก็ที่ปลายยอดทุกปลายก็จะเริ่มมีดอกเล็กๆน้อยๆผุดออกมาแทบทุกยอดเลยล่ะค่ะ ตามความเชื่อของคนไทยโบราณนะคะ เชื่อว่าการปลูกต้นกระดังงาไว้ประจำบ้านนะคะ จะช่วยทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เพราะคำว่ากระดังคือการทำให้เกิดเสียงดังไปไกลอะค่ะ นอกจากความเป็นมงคลแล้วนะคะ ต้นกระดังงาเป็นไม้ต้นขนาดกลางนะคะ ขนาดกลางไปจนถึงใหญ่เลยค่ะ ทรงพุ่มโปร่ง ดอกก็จะมีกลิ่นหอมแรงมากค่ะ ถ้าปลูกไว้หลายต้นนะคะ หรือว่าถ้าบานพร้อมกันทั้งต้นนะคะ แต่ถ้าเพิ่งเริ่มออกไม่พร้อมกันนะคะ ประปรายก็อาจจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆในตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็นๆนะคะ กลิ่นหอมแบบดอกไม้ป่าค่ะ นอกจากนี้ดอกกระดังงายังมีสรรพคุณทางสมุนไพรไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอก เป็นเนื้อไม้ เป็นใบ หรือเป็นเกสรนะคะ อย่างเปลือกเนี่ยค่ะ จะช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะ แก้ท้องเสียนะคะ เกสรก็จะช่วยเรื่องร้อนใน ทำให้เจริญอาหาร และก็แก้โรคทางตาได้นะคะ ใบก็จะใช้ แก้บรรเทาโรคผิวหนังอะค่ะ แก้คัน แก้กลากเกลื้อนได้อะค่ะ สำหรับเนื้อไม้ก็จะมีรสขมหน่อยนึงก็ ไม่หน่อยนึงนะคะ รสขมเฝื่อนนะคะ ก็ช่วยขับปัสสาวะ แก้การปัสสาวะพิการนะคะ รส ดอกของกระดังงานะคะ จะแก้เรื่องลมวิงเวียนศีรษะนะคะ เป็นยาชูกำลังได้ด้วยค่ะสำหรับเรื่องทางด้านการสมุนไพรนะคะ ก็น่าจะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแพทย์แผนโบราณในการปรุงในการ จำกัดส่วนผสมนะคะ แต่รู้มาคร่าวๆเรื่องสรรพคุณหลังจากที่ได้หาข้อมูลก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า ปลูกไว้แล้วทรงพุ่มเขาอะจะดูโอเค ดูไม่รกอะค่ะ ดูไม่รกรุงรังสวยอะค่ะ แล้วตอนที่มีดอกนะคะ ก็จะเป็นดอกช่อออกมาประมาณนี้แหละค่ะ ดอกเยอะเป็นช่อๆเลยอะค่ะ แต่ชอบกลิ่นนะคะ กลิ่นจะหอมเย็นๆ ตอนเช้าๆ หรือตอน ก่อนนอนตอนเย็นนะคะ จะมีกลิ่นโชยมาอ่อนๆ กลิ่นเหมือนดอกไม้ป่านะคะ แล้วใบเขาก็จะสีสันสดใส ไม่ค่อยมีแมลงรบกวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังมาจนถึงจุดตรงนี้นะคะขอบ